สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องเครื่องซักผ้าของ LG รุ่นฝาบนนะครับ ระบบ Smart Inverter ความจุอยู่ที่ สิบสี่ กิโลกรัมครับ เปิดกล่องออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ LG ตัวนี้นะครับ ก็จะรับประกันมอเตอร์ สิบ ปีนะครับ ตัวนี้จะคือสัญลักษณ์ที่เวลาตัวไฟดับนะครับ หลังจากไฟกลับมาทำงานปกติก็จะทำงานต่อเนื่อง แล้วก็เป็นประหยัดไฟเบอร์ห้านะครับผม หลังจากที่เราเปิดสูตรก็จะพักไว้แบบนี้ได้นะครับ ผมชอบตอนปิดมากเลยครับ ก็คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะหล่นกระแทกหรือทำให้ฝาแตกหรือให้ฝาเป็นรอยนะครับ ปิดได้อย่างนิ่มนวลนะครับ เปิดฝาบนออกมานะครับ ก็จะเจอตัวคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็พวกใบรับประกัน อันนี้ก็คือเป็นตัวรองเฉยๆนะครับ ดึงขึ้น ตัวนี้เป็นตัวถังซักใหญ่ ขนาดความจุ สิบสี่ กิโลกรัม สามารถซักผ้านวม หก ฟุตได้สบายๆเลยครับ และตัวนี้นะครับ ด้านในนี้จะเป็นฝานะครับ พร้อมอุปกรณ์ชุดท่อนะครับ สำหรับเป็นตะแกรงฝาปิดด้านล่าง ตัวท่อน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็สายต่อน้ำเข้านะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นสายต่อน้ำเข้าจากด้านหลัง ตัวนี้นะครับจะเป็นข้อต่อด้านหลังนะครับ เพื่อต่อท่อน้ำทิ้งออกมาด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสายสำหรับต่อท่อน้ำเข้านะครับ ที่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตะแกรงนะครับ กางออกเพื่อติดตั้งที่ด้านล่างตัวเครื่องสำหรับกันหนูครับ ต้องใช้สกรูน็อตขันสองตัวด้วยนะครับ สำหรับวิธีการติดตั้งแผงด้านล่างนะครับสำหรับกันหนูนะครับ ที่เป็นตัวนี้นะครับ ให้กางตัวนี้ออกขึ้นมานะครับ ให้สัญลักษณ์ตัวนี้อยู่ด้านบนนะครับ ก็คือด้านฝั่งนี้นะครับ และเราก็ทำการเสียบไปที่ตัวล็อกของเครื่องนะครับ หลังจากเสียบล็อกไปให้ตรงนะครับ แล้วเราก็ดันให้สุดนะครับ นี่เสียบแล้วก็ให้ตรงล็อกแล้วก็ดันให้สุดนะครับ แล้วก็จะปิดพอดีกรอบอย่างนี้เลยนะครับ ให้ใช้สกรูน็อตสองตัวนะครับ ที่แถมมาในชุดนะครับ ยึดไปตรงนี้ครับ รูซ้ายและก็ขวานะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่คือด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นสายต่อท่อน้ำทิ้งนะครับ ซึ่งต้องใช้กับตัวสายท่อน้ำทิ้งที่ให้มานะครับ และก็ด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสายน้ำเข้านะครับ ซึ่งต้องใช้กับตัวสายชุดนี้ครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวกรองนะครับ ตัวหัวสามารถเสียบเข้ารูระบายน้ำทิ้งที่ตัวเครื่องได้เลยนะครับ และสามารถยืดสายเพื่อเพิ่มความยาว ให้ระบายน้ำออกไปที่ด้านหน้าเครื่อง หรือจะต่อลงท่อน้ำทิ้งที่อยู่ใกล้ๆก็ได้ครับ การต่อสายน้ำเข้าตัวเครื่องนะครับ ใช้ตัวฝั่งนี้นะครับ ต่อเข้าตัวเครื่องด้านหลังนี้ได้เลยในโดยตรงนะครับ และตัวนี้นะครับ ไปต่อเข้าที่ตัวก๊อกน้ำสายน้ำเข้าครับเรียบร้อยแล้วครับ และใช้ปลายสายอีกข้างหนึ่งนะครับ ไปเข้าตัวก๊อกน้ำนะครับ สำหรับวิธีต่อท่อน้ำเข้าตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ สามารถถอดออกมาได้เลย เป็นดึงลงมานะครับ แล้วก็ดึงออกเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดบ้านใครหัวก๊อกเป็นแบบนี้อยู่แล้วอะครับ สามารถเสียบตัวก๊อกเข้าไปแล้วก็ล็อกได้เลยครับ แล้วก็ลองเปิดน้ำครับ ก็คือน้ำตัวน้ำก็จะเข้าตัวเครื่องเรียบร้อยเลยครับก็อ่านคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็ข้อตัวข้อควรระวัง แล้วก็คำเตือนก่อนใช้งานก็ดีครับ ตัวถาดด้านนี้นะครับ จะเป็นถาดใส่ผงซักฟอกและก็น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ และไปดูด้านในกันเลยครับหลังจากต่อสายน้ำเข้าเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้ว เราลองมาเปิดใช้งานกันดูครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีการทำงานหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็คือดีอย่างหนึ่งครับที่เป็นภาษาไทยก็คือใช้งานง่ายนะครับ ก็คือสามารถอ่านแล้วก็ลองกดโหมดการใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะคือล้างถังซักนะครับ สำหรับครั้งแรกเรายังไม่เคยใช้ เราก็เลือกโหมดนี้นะครับ แล้วก็ลองกดสตาร์ทดูครับ น้ำก็จะไหลเข้าตัวเครื่องจนได้ระดับที่ต้องการนะครับ หลังจากนั้นตัวเครื่องก็จะทำการหมุนล้างถังซักครับ ตัวนี้นะครับเมื่อกี้เราใส่ผงซักฟอกไปนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้ทำการล้างเครื่องครั้งแรกนะครับ สำหรับ เครื่องใครนะครับที่ว่าพื้นที่ที่ตั้งนะครับ ตัวขาไม่เท่ากันนะครับ สามารถปรับตัวเกลียวที่ตัวนี้ได้นะครับ จะเป็นตัวเกลียวหมุนปรับนะครับ ตั้งความต่ำความสูงของแต่ละข้างนะครับ ตอนนี้นะครับ ระบบถังน้ำก็ใกล้เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูการทำงานของการ ล้างถังซักครั้งแรกกันดูครับ ตอนนี้น้ำก็เต็มจนได้ระดับที่ต้องการแล้วนะครับ ตัวเครื่องก็เริ่มหมุนทำงานเพื่อล้างถังซักแล้วครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องก็กำลังปั่นล้างถังซักอยู่นะครับ เราลองมาเปิดฝาดูนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตัวระบบจะตัดการทำงานนะครับ แล้วก็เกิดเสียงร้องเตือนนะครับ เพื่อกันอันตรายนะครับ หลังจากปิดถังสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวเครื่องก็ทำงานต่อจากรายการเดิมที่ทำงานอยู่ครับ ก็คือเป็นระบบ safety ตอนเปิดฝาครับ และนี่ก็เป็นคราบน้ำสีดำนะครับ ที่เกิดจากการล้างถังซักครั้งแรกนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นถังที่ผลิตมาใหม่ ก็จะมีความ มีฝุ่นมีคราบสกปรกอะครับ แนะนำให้ล้างถังซักสำหรับครั้งแรกในการใช้งานนะครับ ต้องล้างถังซักก่อน เดี๋ยวเราไปเริ่มซักผ้านวมกันครับ ตัวนี้จะเป็นผ้านวมขนาด หก ฟุตนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำการใส่ผงซักฟอกแล้วก็ตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ หลังใส่ผงซักฟอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดฝาเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ กดตั้งค่าไปที่โหมดเครื่องนอนนะครับสำหรับการซักผ้านวม และกดปุ่มสตาร์ทนะครับ เครื่องก็จะทำการประมวลผลนะครับ และก็จะแจ้งเวลาคร่าวๆให้เราทราบ หลังจากนั้นน้ำก็จะเริ่มไหลออกมาครับ เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้เครื่องทำงานไปนะครับ ก็ปล่อยให้เครื่องทำงานซักไปนะครับ พอเดินออกมาดูอีกทีก็คือตอนนี้อยู่ในโหมดปั่นแห้งอยู่นะครับ หลังจากปั่นแห้งเสร็จนะครับ เราก็สามารถนำออกมาตากได้เลยครับ